สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้เราจะมาทำนายทายดวงของชาวราศีมังกรนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ เดือนกุมภานะคะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะเรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะคะนะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะชาวราศีมังกรมีเยอะแยะมากมายเลยอาจจะตรงเป็นบางเรื่องหรืออาจจะไม่ตรงเป็นบางเรื่องหรืออาจจะตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรื่องไหนที่ดีนะคะก็ควรจะเอาไปปรับใช้นะคะส่วนเรื่องไหนที่เป็นเรื่องเตือนก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ก็ให้ใช้ชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำนะคะพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะถ้าอยากได้ในสิ่งไหนก็ต้องดิ้นรนนะคะ นะเหมือนแม่หมอเองก็ต้องดิ้นรนเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างดังใจหวังนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาฟังดวงของชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ เพื่อความสั้นกระชับของคลิปนะคะวันนี้พี่นานาก็ได้ทำการจับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกรได้อัศวินเหรียญค่ะนะไพ่ใบนี้นะคะนะชาวราศีมังกรบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะ ไปไหนก็คือไปไหว้พระค่ะนะเพราะไพ่ใบ ถัดมาคือไพ่พระนะคะอาจจะมีการเดินทางไปไหว้พระนะคะ หรือ ใบนี้ยังหมายถึงการแต่งงานได้นะชาวราศีมังกรที่โสดนะคุณมีเกณฑ์อาจจะได้แต่งงานก็ได้นะคะนะหรือว่าหลายๆท่านก็ที่ไม่โสดแล้วก็จะเดินทางพาครอบครัวไปทำบุญนะคะ ใบที่3นะได้6ถ้วยค่ะนะนอกจากจะไปทำบุญแล้วคุณอาจจะไปเจอ เพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักก็เช่นเดียวกันนะคะได้ไพ่เดอะชาริออตนะคะมีเกณฑ์เดินทางนะคะหรือว่าหลายๆคนเนาะอาจจะเดินทางแล้วได้พบเจอสำหรับคนโสด อาจจะมีการเดินทางแล้วได้ไปพบเจอนะคะ คนรักณสถานที่ที่ใหม่ที่เราไปเที่ยวก็ได้นะคะ ในตำแหน่งที่5ค่ะ นะได้ Eight of Cups ค่ะไพ่ถ้วยค่ะ นะ หลายท่านนะที่เป็นโสดนะอาจจะมีการเจอรักใหม่มาแล้วนะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารสัมพันธ์พูดคุยกันนะคะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะหรือเพิ่งแต่งงานนะภรรยาของท่านนะหรือว่าสามีท้องไม่ได้ค่ะทุกคน นะภรรยาอาจจะท้องนะหรือว่า นะใบนี้หมายถึงงานใหม่รักใหม่ก็ได้นะคะ ตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้ไพ่ Eight of Wands นะไพ่นี้นะ ถ้าคุณมีอุปสรรคอะไรอยู่นะตอนนี้นะ ทายว่าสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาไปได้นะด้วยความสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคเรื่องอะไรนะไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักนะ ใบนี้ยังหมายถึงการผ่าตัดได้นะคะ ผ่าตัดผ่าคลอดอะไรได้หมดเลยนะ อุ้ย น่าจะท้องมานานแล้วนะคะทุกคน ก็คลอดพอดีนะ <laughs> นะการถ้ามีคดีความนะคะก็ทายว่าจะชนะเช่นเดียวกันนะคะใบนี้ยังหมายถึงคดีความได้ด้วยนะเพราะมีช่อมะกอกอยู่ข้างบนนะคะถ้ามีการ ไปหาหมอไปผ่าตัดนะคะรักษาอะไรแล้วแต่นะทายว่าจะปลอดภัยและหายดีค่ะ ความคิดภายในใจของชาวราศีมังกรนะมีเกณฑ์นะอยากไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงนะคะเนี่ยมีการแฮงเอาท์กันนะหรืออีกในหนึ่งนะคะถ้ามีการร่วมหุ้น ค้าขายหรือ อะไรกันก็แล้วแต่นะเป็นนายหน้าหรืออะไรแล้วแต่มีส่วนแบ่งที่ลงตัวจะมีการเฉลิมฉลองกันนะคะ นะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกร นะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่6ไม้เท้าค่ะไพ่ใบนี้เนาะ หมายถึงถ้าเป็นเรื่องงานนะคะก็เป็นงานที่ เติบโตอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะคะแต่ใบนี้นะมาอยู่ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยหลายๆคนใช้บ้านเป็นที่ทำงานหลายๆคนใช้บ้านเป็นออฟฟิศหลายๆคนใช้บ้าน ในการค้าขายออนไลน์ทำงานออนไลน์งานเสริมงานเพิ่มนะบางคน ทำ YouTube นะบางคน TikTok Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ทำแบบเปิดสร้างรายได้นะคะ งานของคุณจะเติบโตแบบช้าๆนะคะ แล้วก็มั่นคงนะคะเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ ใบนี้ยังหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้คุณด้วยนะคะ นะก็เวลาทำบุญอะไรก็อย่าลืมนึกถึงเจ้าที่เจ้าทางนะคะทำบุญกรวดน้ำให้ท่านด้วยนะคะ แล้วก็นะ ท่านจะได้กลับมาคุ้มครองแล้วก็ส่งพลังให้พวกเรานะคะ นะในตำแหน่งที่9นะ9กับ7นี่ดูคู่กันได้ Queen of Pentacles นะหมายถึง ผู้หญิงที่ รวยนะราชินีนั่งมองเหรียญอยู่นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ฐานะการเงินของชาวราศีมังกรจะดีขึ้นนะ มีเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นนะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ นะ ก็ ระดับ นะหลักแสนหลักล้านหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแล้วแต่วาสนาของเราค่ะนะ ส่วนหนึ่งมาจากการทำงานนะคะ นะอาจจะการค้าขายที่ดีขึ้นนะหรือว่า มีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆขาย ทรัพย์สินได้ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ตำแหน่งอนาคตนะคะตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้7เหรียญค่ะนะคุณจะมี ความภาคภูมิใจในผลงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานค้าขายหรืออาชีพสุจริตอะไรของคุณนี่แหละนะคุณจะหันกลับมาดูนะว่า สิ่งที่คุณสร้างมา มันเริ่มเป็นปึกแผ่นนะคะถึงแม้มันจะยังไม่เข้าเป้ามันจะยังไม่เป็นที่พอใจของคุณนะแต่คุณก็ต้องพยายามต่อไปนะ บางครั้งคุณหยุดพักเพื่อดูผลงานนะเหนื่อยนะ แล้วก็กลับมาคิดทบทวนเพื่อจะกลับไปพัฒนาใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะ นะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของอนาคตนะคะ ส่วนไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะบางท่านนะ คนรักคู่ครองอาจจะนำของฝันของฝากมาให้หลายท่านมีแฟนเด็กนะมีแฟนเด็กที่อายุน้อยกว่านะ บางท่านนะอาจจะมีคนคุยถึง2คนด้วยกันนะ เนี่ยมีทั้งเด็กกว่าแล้วก็แก่กว่านะคะ นะสำหรับท่านที่ยังโสดนะคะแต่ท่านที่ไม่โสดแล้วกรุณานะ อย่าบริหารเสน่ห์เยอะนะคะอย่าคุยเยอะนะคะ <laughs> นะ เดี๋ยวคนที่บ้านยังไม่ปลื้มนะจ๊ะ อย่าเป็นพ่อบ้านใจกล้านะคะ ไพ่ขยายการงานและการเงินได้ไพ่ The Lover ค่ะ หมายถึงนะคะเรื่องการงานและการเงินนะของชาวราศีมังกรต้องทำควบคู่กับคนรักค่ะ ทำควบคู่กับแฟนค่ะมีปัญหาอะไรคือให้ปรึกษากันนะ แล้วก็ ปรึกษาด้วยความใจเย็นนะบางคนค้าขายแบบขายดีเหนื่อยอะ่ะ แล้วแบบเอ้ยแฟนให้หยิบอันนู้นอันนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนไม่ได้ยินหันไปตะคอกแฟนอย่างนี้ไม่เอานะ นะคือบางที ขายดีจนเหนื่อยอะนะหรือกิจการอะไรแล้วแต่เนาะถ้าทำร่วมกันนะกับแฟน จะโอเคถ้าคุณไปทำงาน ตามรัฐวิสาหกิจหรือ องค์กรอะไรต่างๆก็ไปทำที่เดียวกันก็โอเคนะ โอเคเราก็ดู พื้นดวงของชาวราศีมังกรครบแล้วนะทั้ง12ใบนะคะ สีเสริมดวงนะก็สีดำนะสีเทาสีแดงค่ะ แล้วก็นี่เลยนะสีขาวนะสีขาว นะสีเสริมดวงดำแดง แล้วก็ขาวนะคะ ติดเขียวไว้อีกสัก สีหนึ่งนะคะ ส่วนซื้อน้ำโชคนะคะก็ทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลยนะคะทะเบียนบ้านค่ะนี่ทะเบียนรถทะเบียนรถที่เราใช้และทะเบียนรถของแฟนค่ะ นะส่วนเลขเด่นเสริมดวงนะคะ เลขเด่นเสริมดวงของเรานะเท่าที่เห็นก็มี 6 5 5 6 6 3 3 6 6 7 7 6 ค่ะ เลข6จะเยอะสักนิดนึงนะคะ66ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะดวงภาพรวมนะไพ่สวยมากเลยของชาวราศีมังกรไม่มีไพ่เสียเลยแม้แต่ใบเดียวนะคะ นะคุณภาพดวงนี่ให้เกิน 80% นะคะเกิน 80% คุณภาพดวงดีมากนะดีทุกใบเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะชาวราศีมังกรสู้ๆนะคะที่ผ่านมาแล้วไม่ต้องเก็บมาสนใจนะแล้วเวลาดูดวงแล้วดีนะก็อย่าประมาทนะคะก็คือให้ ทำให้เต็มที่นะ เรื่องที่ควรสู้ก็สู้ให้เต็มที่นะอย่ารอโชคชะตานะคะ ถ้าเราขยันนะคะ ถ้าเราขยันเมื่อเทวดาฟ้าดินเขาเห็นนะคะเขาก็ยิ่งจะช่วยเรานะคะ นะอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะ อย่าลืมด้วยนะคะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะอย่าให้ชีวิตดีขึ้นนะก็ต้องทำให้ไปในทิศทางเดียวกันนะต้องช่วยดวงด้วยนะคะ นะสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะและก็เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ